ทีมที่ดีที่สุดในโลก เริ่ม เอฟ ซี บี บาเยิร์น ชุดขาวริวมาดริดจัดไป ทางม้าลาย อูเดเนเช่ ตาสิงโตทีมมาจากอังกฤษ ไบรตัน ปารีสแซงเอเตียน หก เอฟ ซี ไกเซอร์สลาวเทิร์น สี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ สอง ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล สาม <laughs> แมนยูมีสิบเอ็ดไหมเนี่ย เอาสิบไป อันดับโลเลยมึง